ชายหนุ่มรู้ได้ทันทีว่าคืนนี้ตนได้กลายเป็นก้างชิ้นใหญ่ที่ไม่ว่าอย่างไรมู่ไคเวยก็คงไม่ยอมปล่อยไปหากวันนี้นางจับเขาไม่ได้พรุ่งนี้หญิงสาวย่อมต้องติดประกาศไปทั่วเมืองและใช้กำลังของหน่วยประตูหกบานตามจับเขาไปจนสุดล่าฟ้าเขียวแน่ทว่าการจับคนต้องมีใบหน้าและชื่อที่ชัดเจนเรื่องใบหน้าเขามีแล้วซ้ำยังชัดแจ้งหนักแน่นดุจขุนเขาขาดเพียงนามเท่านั้น บุรุษปริศนาเกาหูพลางหัวเราะหึหึหรือไม่หัวหน้ามู่แห่งกลุ่มสี่ปักสีลองตั้งสมญานามดีๆให้ข้าสักชื่อเถิด คนผู้นี้กะล่อนอย่างหาตัวจับได้ยากรู้จักยอบย้อนกลิ้งกลอกช่วงที่คุยกันมู่ไคเวยจับได้ว่าอีกฝ่ายมีสำเนียงการพูดอย่างคนเมืองหลวงแท้ๆหากไม่ใช่ทหารหลวงของราชสำนักที่เป็นฝ่ายธรรมะก็ต้องเป็นคนที่แฝงตัวอยู่ในเมืองหลวงมานานมากแล้ว หัวคิ้วของมู่ไคเวยย่นเข้าหากันเล็กน้อยนางโค้งริมฝีปากเป็นรอยยิ้มแค่บนใบหน้าแต่ดวงตาไม่ได้ยิ้มด้วย ท่านสวมชุดสีดำปลอดเช่นนั้นก็แซ่เฮยเถิดแซ่เฮยนามว่าซานดีหรือไม่ เฮยซานดวงตาสองข้างเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อมู่ไคเวยพูดต่อหากไม่ชอบเฮยซานจะเป็นโม่ซานเสวียนซานหรืออูซานก็ได้เลือกมาสักชื่อหนึ่งเถิด บุรุษปริศนาแผดเสียงลั่นอย่างมอดไม่อยู่เหตุใดต้องเป็นลำดับสามข้าเป็นลูกคนโตและเป็นลูกโทนของบ้านเหตุใดถึงถูกเตะโด่งให้เป็นอันดับสามเสียได้เล่า อ้อลูกโทนเช่นนั้นหรือเบาะแสเล็กน้อยนี้ทำให้หัวใจของมู่ไคเวยกระตุกเล็กน้อยทว่าสีหน้ายังคงนิ่งสนิท เที่ยวท่องยุทธภพต้องรับอันดับสามนี่เป็นมารยาทที่พึงมีในยุทธภพเพื่อแสดงให้เห็นว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนมิกล้าอวดโอตนในเมื่อท่านเรียกตัวเองว่าผู้ต่ำต้อยย่อมชื่อเฮยต้าไม่ได้ ชายหนุ่มถูกดักคอจนเถียงไม่ออกสองตายิ่งเบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นหญิงสาวเก็บกระบี่กลับเข้าฝักเขาก็ต้องหรี่ตาลงแววตาเป็นประกายวับวาว มู่ไคเวยไม่คิดจะคอยคำตอบนางพูดขึ้นเองว่าท่านซานใช้มือเปล่าต่อสู้กับกระบี่ของข้าเป็นการต่อให้ข้าอย่างมากเช่นนั้นเรามาประมือกันอีกยกหนึ่งดีกว่าข้าเคยฝึกวิชามือคว้าจับเจ็ดสิบสองท่ามาบ้างไม่ทราบว่าท่านซานจะกล้ารับคำท้าหรือไม่ บุรุษปริศนาชะงักก่อนจะรู้ตัวว่าท่านซานที่นางเรียกหมายถึงตัวเขาใบหน้าคมคายจึงบึ้งตึงและมุมปากกระตุกเขานึกดีใจที่มีหน้ากากเนื้อบางช่วยซ่อนท่าทีทั้งหลายนี้เอาไว้ อีกประการคือนางกำลังยั่วเขาเพื่อถ่วงเวลารั้งเขาเอาไว้เพราะนับตั้งแต่ที่มู่ไคเวยถามชื่อจนเป็นฝ่ายตั้งสมญานามให้นั้นบทสนทนาที่ดำเนินไปเรื่อยๆนี้มีเป้าหมายอยู่ที่การรั้งเขาไว้ไม่ยอมให้จากไป เขามองออกแต่กลับหนีไปไม่ได้ไม่ใช่เพราะหนีไม่ได้แต่เพราะไม่อยากหนีเขาอยากพูดคุยกับนางอยากได้ยินเสียงนางเป็นความปรารถนาที่มีมานานแสนนานแล้ว